แม่สมเพชปัญญาดิษ
ตาเอ๋
แต่เช้าเลยครับวันนี้
แม่สมรกินลี่วง
ไปก่อน
แม่อาภรณ์ปัญญาดิษนะครับร่วมเก้ากันนะ
โอเค
คือด่าไปเห็นว่าคนเห็นคนหลายเนาะ
ครับ ต่อกันต่อกันก็ได้
คนหลายเลย เป็นแจกพี่น้อง อิ่มบุญอิ่มใจพี่น้องนะครับอิ่มใจอิ่มบุญนะครับทำบุญทำทานนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ตำหน่อยพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องสลับเศร้ามื้อนี้พี่น้องนะครับเป็นวันดีอีกวันนะพี่น้องเป็นมือ พระนะวันพระเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นวันนี้ก็บุญขอสากนะครับพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นง่ายๆเนาะวิธีอีสานบ้านเฮาพี่น้องตอนนี้ก็ตำหน่อยก็มาทำบุญพี่น้องกับครอบครัวพี่น้องน้ำเมตอมนะครับ ครอบครัวนะครับ กำลังไปใส่บาตรพี่น้องใส่บาตรเตรียมความพร้อมนะครับตอนนี้นะครับ เพิ่งมาหอดนะครับเพิ่งมาหอด แม่ต่อมมันก็เอาลงไปแล้ว เอา ยังก็อาหารลงไปแล้วก็ไปยิงพี่น้องอดเจ้ากำลังมานะครับ ต่อมาก็เพิ่งหอดจอดเบิ่งจอดรถได้นะครับพี่น้อง เอาปลาเจียวก็มาเอาปลาเจียวก็มา ปลาเจียวก็มา พายุลูกวันนี้ เดี๋ยวเราเสียได้บ่ โอ้บัสแปลก็จะมานะครับ พี่น้องนะครับอากาศตอนเช้าๆนะครับ อากาศตอนเช้าๆนี่รีบมากเลย ก็อาบน้ำบอบอเขาบ้านกันผมกับมาเขาบ้านกัน ยังผมถือซอยบ่ เดี๋ยวทำถือซอย เดี๋ยวไปกดของซอยไอ อันนี้เอาไปบัดเลย
อือกับเขาไปเลยนะอันนี้เอาไปให้นาโดนนะจ๊ะ
ปะเจียว
คือแต่ว่าอือกับเขา
นี่บ่
จ้ะ
นี่พี่น้องเป็น กระดังเทศกัน
กันที่สามนะครับแม่หนูศิรดี
อันนี้เรียก
พ
เพื่อนกั่นเนาะพี่น้องเนาะ
อพุทธโฮมมันคง
เป็นเทศเป็นกันเป็นกันไปนะครับเป็น
แม่ท่องมาเสยลัก
บุญกษากมันจะมีเทศเทศกันนะครับเพิ่นก็
พอคำผาเสยลัก
ปัก
ร้อยตีคำจวงประทุมสารนายสุริยันกินลีวง
ปัก
นายไพฑูรย์ปัญญาดิษ
เพื่อนก็ประกาศพี่น้องนะครับเป็นไอ
พ่อประเสริฐมันคง
มีกันเนาะมีหลายกัน
แม่สมปองนะครับเสยลัก
เจ็ดแปดกันพี่น้องมันก็มีการเทศกันยังไปพี่น้องกระเทศ
นางอุ่นเลื่อนเสยลัก
เรื่องเล่าของเมียงแต่ละอย่างนะครับมันก็สิเทศก็สิเป็นกันกันไปนะครับ
ต่อไปกันที่สี่นะครับพอดวงเสยลัก
เป็นผู้จัดการเป็นพ่อแพรพราวนะครับเป็นผู้ประกาศนะครับ
แม่หนูอุปชัย นายพ่องใสเสยลักแม่บทสาอุ่นตา
กำลังเตรียมอันพี่พ่อพี่น้องนะครับ
นางละไม้มุ่นบุตร
กำลังมากัน เอาเข่าไป ให้หอสันเราจะ
นายประเสริฐมโนบุตร
ตั้งสีย่อมานะพี่น้องตำรวจก็จะย่อมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
พอประดิษฐ์เสยลัก นายวิสิตสุยธา
อันมาใส่บาตรอยู่นี่นะครับมา
พอจำรัดโสภา
มาใส่บาตรอยู่นี่แล้วก็ไป เอา
แม่ทองคำโชติเมธ
อาหาร ไปไว้อยู่หอสันพี่น้องก็สิ รวบรวมกันมาพี่น้องรวบรวมกันมาใส่
พอบุญทรัพย์ข้ามมันนะครับ
ถาดพระเขาถาดไอ้เฮือดเอียงถาดเป็น เฮือดเอียงเนาะสิว่าเป็นอันนั้นพี่น้อง เป็นไหวนะเฮือด
อันต่อไปนะครับคือ
ฉันบ้างเขาเพิ่นเอิ้นเอียงวะ
แม่ก้อยนะครับ
พระตกพระเขาพี่น้องมันเป็นเอียงละ ที่พระเพิ่นกินเพิ่นฉันนั่นนะพี่น้อง
ออมสิน
เขาสิย่อมานะครับ
พอสังวานลนาสุข
พี่น้องนะครับ เป็นรถบอสแพลวพี่น้องรถบอสแพลวมาแล้วนะครับ
แม่บุญยิ่งผู้รัก แม่ทองพูนกินลีวง
นาริตะก็มานะครับพี่น้อง
นายวีรชัยพันขัน
เออ
นายอุทินแก้วดีนางบุษาบุญวงศ์พอประเสริฐโสภา
จะสั่งหักเลย นาริตะพี่น้อง
แม่นาดีลำไพ่ นายสโลโสภา
นาริตะก็มานะครับ
นางสานุขุนทศ นางเพ่งแก้มกินลีวงกินสีวง
จะทำไงจะทำแล้วมัน นะครับ นี่
ต่อไปเป็นการที่ไข่นะครับพอสังวานโคติเนต
คนหน่อยคนหน่อย
พอสมใจเสยรักษ์
นาริตะกำลังมา ครับคนมา
นายจักรพันธ์มั่นคง
คนมาใส่บาตร
นางเรนูปินคำแม่จันไล่แก้วทอง พอล่มมีผล พอจำปีแก้วดวงดี
คุณยายนวลก็มาเนาะคุณยายนวลนะครับ
นางราตรีแก้วดวงดีนะครับ
โอ้เพื่อนก็มา
นายสุภวัฒน์มั่นคง
ท่ายังละ
ซูเปอร์จันทรกินรีวง
มาแล้วนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ
ต่อไปเป็นการที่เก้าสุดท้ายนะครับ
โอ้ท่ายังไหม
นางสำอางนะครับกิ่งศรีวงศ์
คือคือเถนอ คือคือเถนอ
พอส้มเสยรักษ์ แม่คุณมุ่นสาร
คุณยายนวลก็มาพี่น้องยายนวลนะครับแล้วยายพยอมแล้วก็
แม่จำปีมุ่นสาร
เห็นคนหลายจากไหนเนาะมัน
นางลำไพ่นะครับมุ่นสารนะครับ
นี่เป็นแม่เอนะครับ เป็นแม่เป็นแม่เอนะครับ
พอพุทธาเสยรักษ์นอสรัศมีปัญญาดิษ แม่สมเพศปัญญาดิษ
ตาเอ๋
เอาไฟต้อมเลยไฟต้อมเลย
แม่สมรกินลีวงศ์
ต้อมมาไฟกันหน่อยเลย
ไปก่อน
เอาไฟไฟไฟ
แม่อาพรปัญญาดิษนะครับร่วมเก้ากันนะ
โอเค
คือด่าไปเห็นเนาะคนเห็นคนหลายเนาะ
ครับ แต่ละกันแต่ละกันบ่ได้บ่ได้เลี้ยงตามคิวเด้อนะครับเขาจับสลากถือกันผู้เท่าใด
คนหลายเลย
นะครับกับถวายตอนนั้นเนาะนะครับแต่ว่า
เนี่ยพี่น้อง มียังไหมยกใส่บ่บ่บ่มียังบ่
ที่หลังทราบไว้ ว่าแต่ละคนนะครับอยู่กลุ่มเดียวกันมีผู้ใดเนี่ยนะครับพี่น้องก็เกี่ยวเนาะนะครับก็เข้าเอา
เอามาบ่เนาะ
นะครับ
โอ้มาถือตาคือไอ้เด้อพละคนด้า ก็ถือ ก็ถือตาคือเหรอ ถือตาคืออะไรวะ เอเล่ คุณยายพยอม
เอาไม่ออกมาเตรียมตัวทำงานเศร้าเด้
บ้านเชียงนะพี่น้องแล้วก็แม่เอเล่ก็มานะครับ
อย่า เตรียมตัวทำงานเศร้าเท่ากัน
เสร็จจากนี้แล้วพี่น้องนะครับเสร็จจากนี้แล้วก็สิพาไอ้บอด
ทำมาดีมาเนี่ยทำพ่อแม่ออก
บอดบิ๊กไปไอ้ นครพนมต่อนะพี่น้องนะครับไปรำบวงสรวงต่อนะครับ
เตรียมตัวได้ไหม
หลังจากเสร็จพิธีทางวัดเสร็จนะพี่น้องนะครับก็สิเดินทางต่อสมหน่อยก็สิเป็นคนขับรถบัสนะผมไปพาทีมงานไปเพราะว่า ไอ้มันเพิ่นเพิ่นปิดแล้วพี่น้องเพราะว่าลุงเห็ดเพิ่นเมื่อแล้วเมื่อบานแล้วนะครับโอเคตอนนี้ก็สิไปยก ไปยกพระเขากันนะครับยกพระเขากันไปย่อพระเขากันนะพี่น้อง นะพี่น้องเริ่มย่อมา ครับ ไปนะครับ ไปยกย่อกันอยู่ไอ้ หอเพิ่นให้ผู้ชายยกของหนักมาพี่น้องเพิ่นให้ เป็นฝ่ายซ้ายเป็นยกของหนัก ยกพระเขาเนาะ พูด ผู้หน่อยก็สิยกไอ้เบาๆพวกนี้ก็สิยกกันแน่ นะครับ แต่ละบ้านก็เฮ็ดบ่คือกันพี่น้องแต่ละหม้องเฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่คือกันนะครับนี่ นะใส่นะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวต้อมน้อยยกกันนะพี่น้องเด้อนะครับสิไว้ไทยนะครับก็ยกไปนะครับ เดี๋ยว
อาทิเสตสันติโก โยเทธาสังโฆสุขตานุโพธโก โย ลาภยิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆัง
สาธุ
ของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระสงฆ์ จิตจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แก้วจากช่วงมา ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเถิด มานี มายังพันเต ปัตตานี สัพปริวารานี ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามา สาธุโนพันเต สุสังโฆ มานี ปัตตานี สัพปริวารานี ปฏิคันหาตุ อัมหากัง อิการตัง อิตายา สุขายา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร และสิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
สุขจงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
มาตา
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ก็
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเถิด สาธุ นะครับหลังจากไอ ให้พรเสร็จพี่น้องนะครับไล่แบบพอเสร็จแล้วกำลัง ในจะเอาไอ ไอคุกกี้มาแจกแล้วก็ขนมมาแจกนะครับเพิ่นเพิ่นเมามากนะครับเพิ่นเอามาแจกนะครับ หนูไปไหนแค่เอะ เอะให้เอะจะไป ไปแจกขนม นะครับ เพิ่นสั่งขนมมาแจกพี่น้องนะครับบอสแพรวเพิ่นเอาขนมมาแจกแม่ม่วนเอาม่วนตกบ่แม่นบ่ เพิ่นเอาไอ ขนมสั่งขนมมาแจกนะครับสำหรับบอสบอสนะครับ แจกให้เด็กๆด้วยนะครับ ของน้องนิตะนะครับเพิ่นเอาอัน มาให้นะครับเป็น คุกกี้น้องนิตะและก็ขนมเพิ่นสั่งมานะพี่น้อง สำหรับบอสเนาะ เป็นเสร็จพิธีแล้วนะครับพี่น้องก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับกลับบ้านกันแล้วนะครับ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่กินเนาะนะครับได้บุญน้ำกันพี่น้อง อนุโมทนาบุญด้วยกันได้พี่น้องเด้อสาธุสาธุเอากันนะครับพี่น้องสาธุสาธุเอากัน อนุโมทนาบุญด้วยกัน นะครับ นะครับ เอา ได้บุญทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้อง ได้บุญทุกคน คุณยายนวลแล้วก็แม่เอก็มาคุณยายแล้วก็ นะครับ
มาวัดมื้อนี้พี่
ครับผมเป็น ทำบุญน้ำกันนะยายเนาะนะครับ ได้บุญน้ำกันหลังจากนี้เสร็จเท่ากับสิไปน้ำแบบสิไปน้ำวะนครพนมไปเนาะ คุณยายกับสองคนก็จะไปนะครับพี่น้องไปไอ้ บวงสรวงไอ้ปู่ศรีสัตตนาคราชอยู่ที่นครพนมนะครับพี่น้องหลังจากเสร็จนี้แล้วนะครับก็สิเดินทางกันไปเลยนะครับตอนนี้กำลังแจก ขับคังกันพี่น้องนะครับ แจกกลับบ้านกันไปนะครับ ให้ผู้เฒ่ากินน้ำนะครับ ต่อแถวเอาพี่น้อง ความน่ารักนะครับมันกับต่อแถวกันเอาพี่น้อง เป็นแจกพี่น้อง อิ่มบุญอิ่มใจพี่น้องนะครับ อิ่มใจอิ่มบุญนะครับทำบุญทำทานนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิจบไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องตอนน้อยตอนน้อยก็สิไปเตรียมรถบัสนะผมเตรียมความพร้อมเดินทางกันไปที่นครพนมกับทีมงานนะครับพี่น้อง บอดแพรบอดบีก็ไปเปิดกันเบิดเลยพี่น้องนะครับ ไปกับทีมงานกันทุกคนนะครับพากันเดินทางไปแล้วนะครับ ครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับผมกสิกลับเดินทางกลับแล้วพี่น้องนะครับ รอคุณยายขึ้นรถนะพี่น้องยายตำขึ้นรถกำลังกสิเดินทางตอนที่นครพนมนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องก็จะจบไปสำหรับก่อนพี่น้องเอาบุญมาฝากน้องพี่น้องเนาะนะครับ เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องเป็นบุญเป็นบุญข้าวสากเนาะเป็นบุญเป็นวันพระอีกมือนะครับ เป็นวันพระวันเอิ้นวันพระพระใหญ่บ่มื้อนี้
พยาบาลพยาบาล
อืมวันพระใหญ่นะครับอืมคุยบ้าน
เจ้าของรถมาว่าเด้
เสียว
คุณนายอันคุณนายอันทั้งหนาวมาว่าเลย
น่าเห็นแหลกไฟกระจายคือคือนาง
นะครับ
ไปอันนั้นติ
จอแท้
ไปอัน
ตูดบ่เป็นเนาะ
สิไปล่ำถวายติ
จ่าย่ายก็จะไปนั่งเบอร์ทุกคน
ไปได้เนาะ
พยพยาบาลล่ำ
ไปบอ
อันสิได้อัน
จังโมงนะ
โอ้ยากบ่
ถวายกันแล้วก็สิได้
บวงสรวงจังโมงนะ
โอ้ยอยากไป
สิบเอ็ดโมงเช้าคิว
นะครับพี่น้องเพิ่นก็สิเดินทางแล้วนะครับ พี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เขาเตรียมแล้วนางล่ำอ่ะเตรียมหมดแล้ว เตรียมรถไปเบิร์ดรถขั้นบานรถบัสเลย
จบไปส่ำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณ
เอามา สบายปูแล้วเนาะ
ทุกๆกำลังใจพี่น้องนะครับ พี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยยายขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พออีก
สวัสดีจ้า
อิ่มบุญ อิ่มบุญครับอิ่มบุญ